สวัสดีค่ะ EP นี้มาพบกันกับ Q&A 10 คำถามกับพี่สรุปให้ทบทวนก่อนสอบ key note คณิตศาสตร์ม.ต้น part 1 part 1 ของเรานะคะ จะมีคำถามทั้งหมด 5 ข้อแรกค่ะ กับคำถามที่ 1 Prime Number คืออะไร จำนวนเฉพาะหรือ Prime Number ก็คือจำนวนเต็มที่มีตัวประกอบเพียง 2 ตัวก็คือ 1 และตัวเลขนั้นหรือก็คือตัวมันเองจำง่ายๆก็คือจำนวนเฉพาะจะเป็นจำนวนที่มีตัวประกอบเพียง 2 ตัวก็คือ 1 และตัวมันเอง วิธีเช็คนะคะว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า หรือว่าจำนวน A เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า ให้นำตัวเลขมาหารจำนวน A ถ้ามีตัวเลขอื่นสามารถหารจำนวน A ได้ลงตัวโดยไม่มีเศษ ก็ให้สรุปว่าจำนวน A นี้ไม่เป็นจำนวนเฉพาะได้เลยค่ะ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าวิธีการเช็คว่าจำนวนนั้นเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า ยกตัวอย่าง 27 อย่างแรกเลยก็คือเราต้องแยกตัวประกอบของ 27 ก่อน ตัวประกอบของ 27 ก็คือ 1 3 9 และ 27 ตัวประกอบของ 27 มีทั้งหมด 4 ตัว เพราะฉะนั้น 27 จึงไม่ใช่จำนวนเฉพาะค่ะ คราวนี้เรามาลองดูซิว่า 1 เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่า เป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่เป็นจำนวนเฉพาะคะ คำตอบก็คือ 1 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ 59 เป็นจำนวนเฉพาะค่ะ เพราะมีตัวประกอบเพียง 1 และ 59 เท่านั้น 54 ไม่เป็นจำนวนเฉพาะ รู้หรือไม่จำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวประกอบหรือ factor แค่ 2 ตัว ก็คือ 1 และตัวมันเอง จำนวนเฉพาะที่อยู่ระหว่าง 1 ถึง 100 มีทั้งหมด 25 จำนวน คำถามต่อมาคำถามที่ 2 หรม.และครน.ใช้ตอนไหน ตัวหารร่วมมากหรือหรม.ส่วนใหญ่ตัวหารร่วมมากหรือตัวประกอบร่วมมากจะได้ใช้บ่อยในการทำเศษส่วนอย่างต่ำหรือการทำให้จำนวนเป็นจำนวนที่เล็กลงเพื่อให้คำนวณง่ายขึ้น สำหรับตัวคูณร่วมน้อยหรือครน.จะใช้บ่อยตอนทำให้เศษส่วนเป็นเศษส่วนที่เท่ากัน คราวนี้เรามาลองดูตัวอย่างนี้กันนะคะ รถไฟขบวน A ออกจากสถานี X ทุกๆ 4 นาที ส่วนรถไฟขบวน B ออกจากสถานี X ทุกๆ 5 นาที ถ้าตอนนี้รถไฟทั้งสองขบวนมาจอดที่สถานี X พร้อมๆกัน อีกกี่นาทีข้างหน้าทั้งสองขบวนจะมาจอดที่สถานี X พร้อมกันอีกครั้ง คำถามข้อนี้ก็คือการหาตัวคูณร่วมน้อยของ 4 และ 5 นั่นเองค่ะ ตัวคูณของ 4 ก็คือ 4 8 12 16 20 24 ไปเรื่อยๆ สำหรับตัวคูณของ 5 ก็คือ 5 10 15 20 25 ไปเรื่อยๆ 20 ก็คือตัวคูณร่วมน้อยของ 4 และ 5 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คืออีก 20 นาทีรถไฟขบวน A และรถไฟขบวน B จะมาเจอกันที่สถานี X พร้อมกันค่ะ คำถามที่ 3 เทคนิคการเขียนสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ Standard form รูปทั่วไปเราจะเขียนให้อยู่ในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n เมื่อ a เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่าง 1 ถึง 10 แต่จำนวนนี้จะต้องไม่เกิน 10 นะคะ และ n คือจำนวนเต็ม สามารถเป็นได้ทั้งจำนวนเต็มบวก 0 และจำนวนเต็มลบค่ะ เรามาลองทบทวนเรื่องเลขยกกำลังกันก่อนนะคะ 10 ยกกำลัง 0 จะได้เท่ากับ 1 10 ยกกำลัง 3 จะได้เท่ากับ 1,000 ลองสังเกตนะคะว่าเลขยกกำลังหรือเลขชี้กำลัง 3 จะตรงกับจำนวน 0 ที่ตามมา และ 10 ยกกำลังลบ 3 หรือก็คือ 1 ส่วน 1,000 นั่นเอง ซึ่ง 1 ส่วน 1,000 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปทศนิยม นั่นก็คือ 0.001 หรือก็คือเลขทศนิยม 3 ตำแหน่งตามจำนวนเลขชี้กำลังที่ติดลบ ลบ 3 ก็คือทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วการใช้การเขียนรูปทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็จะเขียนจำนวนที่เป็นจำนวนใหญ่ๆ หรือจำนวนที่ตัวเลขเยอะๆ กับจำนวนที่น้อยมากๆ จำนวนที่เป็นเลขทศนิยมหมายถึงจำนวนที่เล็กมากๆ ให้อยู่ในรูปทั่วไป ซึ่งตัวอย่างของเราตอนนี้ก็คือ 240,000 เราจะมาเขียนจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปทั่วไปค่ะ ก่อนอื่นเราเห็นเลข 0 ตามหลังแบบนี้ก็ให้เขียนเป็น 24 คูณ 10 กำลัง 4 10 ยกกำลัง 4 ก็คือ 4 ที่หมายถึง 0 4 ตัวหรือเท่ากับหลักหมื่นนั่นเอง สำหรับ 24 ยังไม่อยู่ในรูปทั่วไปเพราะมากกว่า 10 เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนให้เป็น 2.4 คูณ 10 เพราะเมื่อ 2.4 คูณ 10 เราใส่จุดทศนิยมเข้าไปก็จะได้เท่ากับ 24 เท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เขียนใหม่เป็น 2.4 คูณ 10 คูณ 10 ยกกำลัง 4 ถ้าฐานเหมือนกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นจะเขียนเป็น 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ซึ่งรูปทั่วไปของ 240,000 ก็คือ 2.4 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ค่ะ เรามาลองดูวิธีการเขียนรูปทั่วไปของจำนวนทศนิยม 6 ตำแหน่งกันบ้างนะคะ กับ 0.000024 อย่างแรกเลยเราเห็นทศนิยม 6 ตำแหน่งแบบนี้นะคะ ก็เขียนเป็น 24 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 เพราะว่าเป็นทศนิยม 6 ตำแหน่งก็คือลบ 6 นั่นเอง เสร็จแล้ว 24 เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ใช่รูปทั่วไปก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปทศนิยมก็จะได้เท่ากับ 2.4 คูณ 10 ก็เอาไปเขียนเป็น 2.4 คูณ 10 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 ฐานเหมือนกันเอาเลขยกกำลังมาบวกกันก็จะได้เป็น 2.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นรูปทั่วไปของ 0.000024 ก็คือ 2.4 คูณ 10 ยกกำลังลบ 5 ค่ะ การปัดเศษทศนิยมหรือ rounding decimal ทำยังไง หลักการนะคะก็เหมือนกับการประมาณค่า ซึ่งก็คือถ้าสมมติว่าเราเจอตัวเลขที่เป็น 5 หรือเลขที่มากกว่า 5 ขึ้นไปก็คือ 6 7 8 9 เราจะทำการปัดขึ้นหรือทำการบวก 1 แต่ถ้าเราเจอตัวเลขที่น้อยกว่า 5 ก็คือ 4 3 2 1 เราจะทำการปัดลงหรือเราจะคงที่ตัวเลขนั้นไว้โดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างการประมาณค่าจำนวน 2,568.7 นะคะ ตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจุดทศนิยมก็คือจำนวนเต็ม ส่วนเลขที่อยู่ข้างหลังก็จะเป็นทศนิยมนั่นเองค่ะ ตอนนี้ของเราก็จะเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง จำนวนเต็มก็คือตัวเลขที่อยู่หน้าทศนิยม ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปจำนวนเต็ม เราก็ต้องมองที่ตัวเลขหลังทศนิยม คือเลข 7 7 มากกว่า 5 เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการปัดขึ้น ทำการปัดขึ้นก็คือเราจะปัดใคร เราก็จะปัดตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า 7 ก็คือ 8 เราปัดขึ้นก็คือทำการบวก 1 การประมาณค่าของจำนวนเต็มก็จะได้เป็น 2,569 เราจะมาประมาณค่าจำนวนนี้ให้เป็นจำนวนเต็ม 10 กันบ้างค่ะจำนวนเต็ม 10 เราดูที่ตัวเลขในหลัก 10 เราดูตัวเลขในหลัก 10 ก็คือ 6 และเราต้องมองย้อนกลับไปข้างหลัง ก็คือจำนวนในหลักหน่วย หลักหน่วยของเราคือเลข 8 ตอนนี้ 8 มากกว่า 5 ก็จะต้องทำการปัดขึ้นหรือบวก 1 บวก 1 ให้กับใครก็ต้องบวก 1 ให้กับเลขในจำนวนเต็ม 10 หรือหลัก 10 ของเราจาก 6 ก็ต้องเปลี่ยนเป็น 7 แล้วก็การประมาณค่าของจำนวนนี้ให้เป็นจำนวนเต็ม 10 ก็คือ 2,570 นั่นเองค่ะ เราจะประมาณค่าจำนวนนี้ให้เป็นจำนวนเต็มร้อยกันบ้างนะคะ เราก็มาดูที่ตัวเลขในหลักร้อยก็คือเลข 5 และมองย้อนหลังกลับไปก็คือเลขในหลัก 10 เลขในหลัก 10 ของเราตอนนี้คือเลข 6 ซึ่งมากกว่า 5 เราจะทำการปัดขึ้นหรือบวก 1 บวก 1 ให้กับ 5 ก็จะกลายเป็น 6 ซึ่งการประมาณค่าให้อยู่ในรูปจำนวนเต็มร้อยก็จะเป็น 2,600 นั่นเองค่ะ เรามาลองทำการประมาณค่าให้อยู่ในรูปจำนวนเต็มพันกันบ้างนะคะ อย่างแรกดูที่ตัวเลขในหลักพันก็คือเลข 2 และมองย้อนกลับไปข้างหลังก็คือหลักร้อย หลักร้อยของเราคือ 5 5 ก็ต้องทำการปัดขึ้นเช่นกัน ปัดขึ้นหรือทำการบวก 1 บวก 1 ให้กับ 2 ก็จะกลายเป็น 3 ซึ่งประมาณค่าจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปจำนวนเต็มพันก็คือ 3,000 นั่นเอง คราวนี้เรามาลองดูจำนวนเลขทศนิยมกันบ้างนะคะ ทศนิยม 4 ตำแหน่ง 2.5687 เราจะทำการปัดเศษทศนิยมให้อยู่ในรูปทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็มีตั้งแต่ 2.56 นี่นะคะ เราจะเอาแค่ 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเราจะดูในตำแหน่งที่ 3 ตำแหน่งที่ 3 คือเลข 8 เพราะฉะนั้น 8 มากกว่า 5 เราจะทำการปัดขึ้นหรือบวก 1 บวก 1 ให้กับใครก็ต้องบวก 1 ในทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ก็คือ 6 6 ก็จะเปลี่ยนเป็น 7 เพราะฉะนั้นการปัดเศษทศนิยมของจำนวนนี้ให้อยู่ในทศนิยม 2 ตำแหน่งก็จะตอบว่า 2.57 นั่นเองค่ะ การปัดเศษทศนิยม 3 ตำแหน่งของจำนวนนี้ เราก็จะมาดูที่ตัวเลขที่อยู่ในหลักหรือทศนิยมตำแหน่งที่ 3 ก็คือเลข 8 เลข 8 เราจะมองถัดไปข้างหลังก็คือตำแหน่งที่ 4 หรือทศนิยม 4 ตำแหน่งของเราก็คือเลข 7 7 มากกว่า 5 เราก็จะทำการปัดขึ้นหรือบวก 1 บวก 1 ให้กับ 8 8 ก็จะกลายเป็น 9 ซึ่งการปัดเศษทศนิยมของจำนวนนี้ให้อยู่ในรูปทศนิยม 3 ตำแหน่งก็จะตอบว่า 2.569 นั่นเองค่ะ มีวิธีทำการคูณและการหารทศนิยมแบบเข้าใจง่ายๆไหม นอกจากเทคนิคการคูณและการหารทศนิยมแบบเข้าใจง่ายๆ เรายังรวบรวมทุกเนื้อหาที่ครอบคลุมการทบทวนก่อนสอบใน Ebook Keynote คณิตศาสตร์ม.ต้น โดย hammyplaylearn ใครสนใจสามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ที่ description ได้เลยนะคะ และเทคนิคการคูณทศนิยมแบบเข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือ เราจะต้องทำการนำตัวเลขโดยที่เรายังไม่รวมจุดทศนิยมเข้าไว้ เราจะเอาตัวเลขนั้นมาคูณกันปกติก่อน หลังจากเราได้ผลคูณแล้ว เราจะทำการบวกตำแหน่งทศนิยมทั้งตัวตั้งและตัวคูณรวมกัน และเราก็ค่อยเอาทศนิยมตามจำนวนตำแหน่งที่เราบวกได้ เอาไปใส่ให้กับคำตอบค่ะ เรามาลองดูตัวอย่าง 6.53 คูณ 2.7 โดยที่ 6.53 คือตัวตั้ง คูณด้วย 2.7 จะเป็นตัวคูณ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะให้เอาตำแหน่งเลขทศนิยมของตัวหน้าก็คือทศนิยม 2 ตำแหน่งและตัวคูณหรือตัวหลังก็คือทศนิยม 1 ตำแหน่งมารวมกัน เราจะได้ทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ เราจะได้ตำแหน่งก็คือ 3 ตำแหน่งนะ เสร็จแล้วเราก็ทำการคูณปกติค่ะ ก็คือ 653 หรือ 653 คูณกับ 27 คูณแบบยังไม่ต้องเอาจุดทศนิยมเข้าไปคิดนะคะ ก็จะได้เป็น 653 คูณ 27 ทศนิยม 3 ตำแหน่งเริ่มนับจากขวามือ 1 2 3 จะจุดตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เท่ากับ 17.631 เทคนิคการหารทศนิยมแบบเข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือ เราจะไม่นิยมให้ตัวหารเป็นเลขทศนิยม ถ้าตัวหารเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เราจะทำการคูณด้วย 10 ถ้าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เราจะคูณด้วย 100 และทศนิยม 3 ตำแหน่ง เราจะคูณด้วย 1,000 เพื่อให้ตัวหารของเราไม่เป็นทศนิยมนั่นเองค่ะ โดยในข้อหรือคำถามข้อนี้นะคะ เราจะทำการคูณด้วย 10 เพราะตัวหารของเราเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนั่นเอง เราจะทำการคูณด้วย 10 ทั้งตัวหารและตัวตั้ง เมื่อคูณด้วย 10 เราจะทำการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ 1 ครั้ง ทำให้ตัวเลข จากตัวตั้ง 821.76 จะกลายเป็น 8,217.6 หารด้วย 128 นั่นเองค่ะ โดยที่จุดทศนิยมจะอยู่ที่ตำแหน่งเดิม 128 คูณ 6 เท่ากับ 768 ต่อมา 7 128 คูณ 4 จะได้เท่ากับ 512 จุดทศนิยมอยู่ตำแหน่งเดิม เราก็จะได้เป็น 2 256 เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะก็คือ 64.2 นั่นเอง จบไปแล้วกับคำถาม 5 ข้อแรกนะคะ ยังมี 5 คำถามถัดมาใน EP ถัดไป และอย่าลืมกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟัง ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรที่อยากถามคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ